ดีค่ะ จากร้านชัยรัตน์ออโต้นะคะ วันนี้เราจะพาไปดู VLOG เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เป็นรถที่ราคาแบบนี้เรามีขายด้วยเหรอนะคะ ก็คือรถยนต์ที่ราคาแสนต้นๆ หรือว่าผ่อนแค่เพียงประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นรถอะไรนั้น เดี๋ยวหมูพาไปดูที่หมูจะพามาแนะนำในวันนี้นะคะ
รถค่ะ
ก็คือว่าเป็นรถยนต์ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว E นะคะ ปี สองพันห้า นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพจะดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูโฉมด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้ว่าสวยมากน้อยแค่ไหนนะคะเป็นรุ่น
ได้นะคะ
หนึ่งจุดแปด ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ใช้งานน้อยมาก สวยมากนะคะ เป็นสีออกน้ำตาลทองๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นในโทนที่สว่าง นะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อลูกค้าสวยมากคันนี้มาดูนะคะ
เราจะพานะคะ
ด้านในคันนี้นะคะ ว่าสวยและใหม่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าด้านในเนี่ยมันสวยและใหม่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยว เรามาเริ่มดูกันด้านในเลยค่ะ สำหรับเบาะนะคะ เริ่มกันที่เบาะเลยเบาะนี้ไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้ายังใหม่แล้วก็ยังไม่มีรอยยุบรอยเอ่อขาดอะไรใด ๆ เลยนะคะ ลูกค้านะคะ โดยรวมเนี่ยภายในนะคะ แม้กระทั่งที่ว่าคอนโซลเนี่ยลูกค้ายังดูใหม่ดูสะอาดมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้ทนุถนอมมากๆนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ สามารถไปใช้ต่อได้ยาวๆเลย และที่สำคัญคือจะขาดไม่ได้ก็คือ book service นั่นเองนะคะ ลูกค้า book service เนี่ยถ้าเกิดว่าคันไหนที่ว่ายังเป็นรถบ้านเนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นรถบ้านนะคะรถเดิมนะคะ ที่ว่าใช้งานได้น้อยเนี่ยก็คือต้องมี book service นะคะ ลูกค้านี่คือหัวใจของรถ มือสองเลยนะคะ ลูกค้า มาในส่วนของเกียร์บ้างนะคะ คันนี้เนี่ยอย่างที่เราแจ้งไว้ตอนแรก ตอนต้นคลิปก็คือคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ารถเกียร์ออโต้เนี่ยจะใช้งานได้สะดวกสบายมากๆนะคะ ลูกค้า ค่ะมาในส่วนตอนท้ายบ้างนะคะ คันนี้ ถามว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเขาเป็นรถที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าแล้วก็กว้างสามารถนั่งได้โดยสารได้โดยสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ด้านเบาะตอนท้ายเนี่ยเขาก็จะมีที่วางแก้วต่างๆนะคะ คือคันนี้เนี่ยโดยรวมแล้วอ่ะสามารถเป็นรถเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะคันนี้นะคะโตโยต้าอันติสนะคะ
ค่ะสำหรับ
ปี สองพันห้า เกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัวท็อปตัวนี้นะคะ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาจับจองได้ที่ร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคอของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆในการติดต่อของเรานะคะ เราจะทิ้งไว้ท้ายคลิปและก็ใต้ มีลิงก์อยู่ใต้นี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวฝากติดตามนะคะ VLOG ของหมูนะคะ ในช่วงราคาแบบนี้มีด้วยเหรอนะคะ ลูกค้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ ร้านชัยรัตน์ออโต้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ